สวัสดีทุกท่านกับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ on Facebook on YouTube นะฮะวันนี้เราอยู่แถวตำบลท่าสุดนะฮะบนถนนพหลโยธินนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะโดยตรงจุดนี้อยู่กม.ที่951นะฮะห่างจากตัวเมืองแม่สาย 43 กิโลเมตรนะฮะ เพื่อไปดู พื้นที่นะฮะเป็นสวนยางพารานะฮะ14 ไร่ 1 งาน 50 ตารางวาเอกสารสิทธิ์2โฉนดนะฮะ โฉนดละประมาณ 7 ไร่นะลูกค้านะฮะ ขายแยกตามโฉนดได้ลูกค้านะไร่ละ 700,000 บาทนะลูกค้านะฮะสามารถปรับพื้นที่ไปที่จัดสรรได้เลยนะลูกค้า ก็ไม่ไกลจากมหาลัยแม่ฟ้าหลวงก็ประมาณ 6 กิโลเมตรนะฮะ ก็ห่างจากบิ๊กซี 2 บ้านดู่ประมาณ 16 กิโลเมตรนะฮะ ก็ใกล้โรงเรียน บ้านแม่ข้าวต้มท่าสุดนะฮะ ตำบลท่าสุดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ การเดินทางก็ใช้ถนนพหลโยธินหมายเลข 1นะฮะ ก็ไม่ไกลจาก มหาลัยแม่ฟ้าหลวงกับ ตัวเมืองแม่จันนะลูกค้านะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าเลี้ยวจากถนนพหลโยธินไปอีกไม่ไกลนะลูกค้านะฮะ อยู่กม.ที่952นะฮะ เป็นสวนยางพาราที่ตอนนี้ก็กรีดยางพาราแล้วนะลูกค้านะฮะพอดีเจ้าของก็อยากจะขายนะฮะ ก็ตัวนี้ ก็จะเลี้ยวเข้าตรงนี้ฮะซอยนี่ฮะลูกค้า ไปทางอ่างแม่ข้าวต้มท่าสุดนะลูกค้า หมู่บ้านชาวเขานะฮะ เลี้ยวเข้าไปอีกประมาณ 2.5 กิโลเมตรจากตรงนี้นะลูกค้า ที่ดินแปลงนี้มันติดถนน เขาเรียกว่าอะไรถนนลูกรังนะลูกค้านะ ก็แถวนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะลูกค้านะฮะไฟฟ้ายังรู้สึกว่ายังไม่ถึงเลยลูกค้านะ ก็เดินทางไปอีกประมาณ 2.3 กิโลเมตรหรือ 4 นาทีจากตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ หลังจากเดินทางมาอีก สักระยะหนึ่งนะฮะลูกค้าเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะ ไม่ไกลนะครับผม เลี้ยวซ้ายตรงนี้ประมาณ3นาทีหรือ 1.2 กิโลเมตรนะลูกค้านะฮะ เป็นถนนคอนกรีตแยกจากถนนหลักอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ยังมีไฟฟ้าแนวไฟฟ้าให้อยู่นะลูกค้านะฮะ ก็เดินทางจากนี้ไปอีก 1.1 กิโลเมตรนะฮะบรรยากาศก็โดยรอบก็จะเป็นทุ่งนาและภูเขานะลูกค้านะ ไม่ไกลจาก ถนนสายหลักนะฮะ ก็จะเข้าโหมดทางเป็นทางลูกรังนะลูกค้านะฮะ เดี๋ยวใกล้ถึงเดี๋ยวมาดูกันทีนะเป็นยังไงนะลูกค้า ตอนนี้ก็เดินทางมาประมาณ400 เมตรฮะเห็นว่ามีไฟฟ้านะฮะเป็นแรงต่ำนะมีบ้านคนมาใส่อยู่นะลูกค้านะฮะ ไฟฟ้าก็จะมีนะทางซ้ายทางขวาเลย ส่วนมากจะเป็นที่ทุ่งนาแล้วก็สวนยางพารานะลูกค้า ก็ขายไร่ละ 700,000นะมี14 ไร่1 งาน 50 ตารางวานะแบ่งเป็น2โฉนดโซนละ7 ไร่นะลูกค้าจะแบ่งจะซื้อแค่ซิกเดียว7 ไร่ก็ได้นะฮะหรือว่า14 ไร่ก็ซื้อได้หมดนะครับลูกค้า แปลงนี้ห่างไฟฟ้าประมาณสัก300 เมตรนะลูกค้านะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายเข้านี่อีกทีหนึ่งนะฮะ เลี้ยวซ้ายลงไปอีกประมาณ160 เมตรนะฮะ เนี่ยก็ถึง ที่ดินเราก็อยู่ทางซ้ายมือนะฮะ ตรงนี้เป็นทางสาธารณะนะลูกค้านะฮะ นี่ครับสวนยางของเราอยู่ซ้ายมือหนึ่งลูกค้านะฮะ นี่ฮะทั้งหมด14 ไร่นะลูกค้านะแบ่งขายเป็น2โฉนดได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเป็นยังไงนะฮะ เรามาถึงตรงแปลงแล้วลูกค้านะทั้งหมด14 ไร่1 งาน 50 ตารางวานะ2โฉนดนะลูกค้านะ นี่ฮะเป็นสวนยางพารานะไม่ใช่ที่เนินนะฮะเป็นที่ราบเลยนะฮะ กำลังจะได้กรีดเลยกันเลยทีเดียวนะฮะ ขายไร่ละ 700,000 บาทนะฮะห่างจากถนนหลักแค่ 2.3 กิโลเมตรนะถนนพหลโยธินนะลูกค้านะอยู่ตำบลท่าสุดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ ติดทางสาธารณะเลยนะฮะลูกค้า เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูบางส่วนแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะ ก็เป็นสวนยางพาราน่าจะประมาณ อายุไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ กรีดได้เป็นบางต้นนะลูกค้านะ เป็นที่ราบนะฮะ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะฮะพร้อมโอนเลยลูกค้าไม่ได้ติดภาระใดๆนะฮะ ที่สวยนะลูกค้านะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะฮะว่ามันเป็นยังไงฮะ คือซ้ายกับขวาแบ่งแยกโฉนดกันเลยนะฮะทางที่เห็นนี้เป็นทางในที่ดินในแปลงนะครับไม่ใช่ทางสาธารณะนะฮะ ก็ไฟฟ้าก็ต่อไม่ไกลครับประมาณ200 เมตรนะฮะ ก็สามารถปรับพื้นที่เป็นที่จัดสรรได้หมดนะฮะ ยางพาราก็เริ่มกรีดกันแล้วนะฮะ ก็ห่างจากมหาลัยแม่ฟ้าหลวงประมาณ 6 กิโลเมตรนะลูกค้านะห่างจากบิ๊กซี2 16 กิโลเมตรนะฮะ อยู่กม.ที่953ถึง954นะลูกค้าของถนนพหลโยธินนะเลี้ยวเข้ามานะฮะ ยางก็เริ่มกรีดกันฮะรายได้ก็หลัก หลายหมื่นบาทเลยทีเดียวนะฮะ พื้นที่สวยครับผมจัดการดีฮะ อยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำแม่ข้าวต้มนะลูกค้า แถวนี้ก็มีบ้านผู้คนอาศัยอยู่เรื่อยๆนะฮะไม่เปล่าเปลี่ยวนะฮะ สุดท้ายแปลงก็อาจจะเป็นได้ที่ กำลังปลูกยางพาราอยู่นะฮะ สองโฉนดฮะ7 ไร่กับ 7 ไร่กับ7 ไร่นะฮะลูกค้านะคืออย่างละครึ่งเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังแปลงกันนะฮะว่าติด อะไรกันบ้างนะฮะ สวนยางเต็มพื้นที่นะลูกค้านะฮะ ไร่ละประมาณ 700,000 บาทนะฮะลูกค้านะราคาก็คูณไป14 ไร่เลยฮะหรือซื้อครึ่งหนึ่งก็ได้นะฮะได้หมดเลย เอาไว้เผื่ออนาคตนะเผื่อไม่ปลูกยางก็ทำเป็น บ้านผู้คนจัดสรรบ้านพักผ่อนหย่อนใจได้นะฮะ นี่พื้นที่ว่างฮะ พื้นที่นี้นี่น่าจะปลูก มีอ่างเก็บน้ำให้ด้วยนะครับราคา111อ่างนะฮะ สระน้ำขุดสระนะฮะ อันนี้ก็ใช่นะฮะสระน้ำนี่ก็ใช่นะครับ ใครที่กำลังมองหาสวนยางพารานะฮะในเขตตำบลท่าสดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะก็ลองมาดูแปลงนี้แล้วกันนะฮะบรรยากาศดีครับรอบล้อมด้วยภูเขานะฮะ ทำเกษตรทำแบบเกษตรสมได้หมดเลยนะครับ ด้านหลังรู้สึกว่าจะติด อ่างเก็บน้ำหรือไอ้แม่น้ำนะฮะ สิ้นสุดคือตรงนี้สุดขอบเขตเลยนะลูกค้านะ ด้านหลังก็จะเป็นลำเหมืองนะฮะเป็นร่องน้ำลำเหมืองเนาะ แต่ไม่มีน้ำเล็กๆนะฮะลูกค้า ใช่เห็นต้นยางทั้งหมดเลย บรรยากาศดีฮะมีบ่อน้ำเนาะแล้วก็มีภูเขาให้ชมวิวด้วยนะฮะ บรรยากาศรอบๆก็โอเคนะดินลักษณะนี้เป็นดินปนทรายนะลูกค้านะ ก็แบ่งขายได้ลูกค้านะ7 ไร่กันนะหรือว่าแบ่งหรือซื้อทั้งหมดก็ได้ยกแปลงได้14 ไร่นะฮะ ไร่ละ 700,000 บาทนะลูกค้านะ ก็ชื่นชอบสวนใครที่ชอบต้นสนยางพารานะฮะอยู่ใกล้ตัวเมืองมหาลัยแม่ฟ้าหลวงฮะ และไม่ไกลตัวเมืองเชียงรายฮะก็ แปลงนี้ได้นะฮะ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะว่ามีอะไรดีๆก็ มาเสนออีกแล้วนะคะนะ โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ <laughs>